ค่ะวันนี้พี่น้ำหวานมากับความน่ารักของรถนะคะ เห็นไหมคะ รถที่พี่น้ำหวานกำลังจะรีวิวเนี่ยเขาเรียกรถสกูปปี้รุ่นคุมามง เป็นการทำรถอ่า limited ขึ้นมาเพียงไม่กี่คันนะคะ คุณลูกค้าสนใจเข้ามาดูเลยค่ะ น่ารักมากเลย พี่น้ำหวานรีวิวรีวิวเองยังชอบเลยค่ะ ดูหน้าจอมาสิคะ เป็นสีแดงตัดกับสีดำสวยงามมาก เห็นไหมคะ สวย แล้วก็รถคันนี้นะคะ จะมี idling stop ด้วยนะคะ ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มันสตาร์ทด้วยมือ สบายไม่ต้องใช้แรงเท้าเลยนะคะ แล้วก็ลองมาดูด้านหน้าค่ะ มีไฟสวยงามตรงที่ด้านหน้า เห็นไหมคะ ยังไม่พอนะคะ เห็นความน่ารักของเขาไหมคะ เห็นแล้วอยากซื้อให้ลูกสาวเลยค่ะ เป็นล้อแม็กนะคะ มีดิสเบรกนะคะ แล้วก็ลองดูด้านหลังก็เป็นล้อแม็กเหมือนกัน ดูด้านลายด้านข้างค่ะ คุณลูกค้าเห็นแล้วจะติดใจเหมือนพี่น้ำหวานติดใจตอนนี้เลยค่ะ ลองมาดูด้านข้างด้านนี้ก็ได้ค่ะ เห็นเห็นไหมคะเขาก็เขียนชื่ออะไรคุมามงสิบปีครบรอบเขานะคะ เห็นไหมคะสวย ขนาดบางท่อยังเป็นสีแดงเลยค่ะ สวย ด้านหลังเป็นล้อแม็กนะคะ แล้วเราลงมาดูว่ารถน่ารักน่ารักแบบนี้ สามารถเติมน้ำมันได้ถึงเท่าไหร่ เติมน้ำมันได้ถึงสี่ลิตรเลยค่ะ โอ้ไม่อยากจะบอกเลย รถคันนี้ ป้ายสวยด้วยนะคะ และด้านในสามารถบรรจุใส่ของได้ตั้งเยอะด้วยค่ะ รถเห็นสวยๆแบบนี้นะคะ ราคาไม่แพงด้วยค่ะ ยังไงคุณลูกค้าอยากรู้ต้องมาติดต่อสอบถามเอง พี่นวานไม่บอกนะคะ ยังไงติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สอง ศูนย์ เก้า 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 ต่อ สี่ สาม สาม นะคะ หรือ หนึ่ง หนึ่ง สาม ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดคุณลูกค้าอยากเจอความน่ารักของเขาจริงๆ คุณลูกค้าแวะมาเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูมของเราอยู่อยู่ตรงข้ามสวนหลวงรเก้านะคะ คุณลูกค้าแวะชมได้โทรสอบถามได้ เรามีทั้งเงินสดและเงินผ่อน เราดาวน์เริ่มต้นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อนได้นาน สาม ปี ซื้อปุ๊บได้แถมภาษีพรบเลยค่ะ ยังไงขอเรียนเชิญคุณลูกค้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ